สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่ นี่คือ สาม ประเด็นเด็ดนะครับก่อนแมนยูพบแมนซิตี้ ประเด็นที่ หนึ่ง ครับวารานพร้อมลุย แฟนบอลแมนเชสเตอร์เด็กครับดีใจที่ได้เห็นราฟาเอลวารานครับปากกำลังตัวเก่งของปีศาจแดงกลับมาจากทีมชาติฝรั่งเศส โดยมีอาการบาดเจ็บรบกวนเหมือนในอดีตครับ ซึ่งวารานนั้นเองครับกลับมาลงสนามฝึกซ้อมกับทีมแล้วนะครับและคงได้เป็นตัวจริงร่วมกับลิซาโดมาร์ติเนสต่อไปในการรับมือแนวรุกที่อันตรายของแมนซิตี้อย่างฮาแลนด์หลังจากทั้งคู่นะครับกำลังประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม ประเด็นที่สองครับเทนฮากติวเข้มซานโชเจดอนซานโชครับปีกตัวเก่งของปีศาจแดงนั้นไม่มีชื่ออยู่ในแผนการทำทีมของทีมชาติอังกฤษครับชุดทำศึกเนชั่นลีกสองนัดที่ผ่านมากับทีมชาติอิตาลีและเยอรมนีซานโชนั้นนะครับได้กลับมาทำผลงานได้อย่างดีให้กับปีศาจแดงในฤดูกาลนี้แต่ยังโดนเกรซโซเกตครับกุนซือของสิงโตน้ำเงินครามนั้นมองข้ามเหมือนเดิมหลังหลุดจากทีมตั้งแต่นัดชนะ อันดอร่า ห้าศูนย์ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วหลังจากที่ไม่ได้ไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษครับทำให้ซานโชเองลงสนามฝึกซ้อมกับสโมสรและได้เวลาพูดคุยกับเทนฮากซึ่งขอให้คำแนะนำสิ่งดีๆต่อตัวกับเขาเอง ประเด็นที่สามครับเดเคอาทุ่มเทอย่างสุดตัวดาวิดเดเคอาครับนายทวารวัยสามสิบเอ็ดปีครับไม่มีชื่อติดทีมชาติสเปนเลยนะครับและคาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยที่ประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีนี้ นายด่านสเปนที่รายนี้เพิ่งตกเป็นข่าวคราวอาจจะไม่ได้สัญญาฉบับใหม่แต่เจ้าตัวนั้นนะครับกลับไม่ได้สนใจเรื่องนอกสนามโดยยังมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมเหมือนเดิมครับ เอาละครับนี่การเบรกข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ